เต็มยัง อ๋ออ๋อพ่อพ่อเอาไปเอาไปเทใส่ เทเลย เทเลย อ๋อถอยถอย ถอยถอยเอาเทเทเทตรงไหน หืมเอาไปเทถอเอาไปเท รถเป็นหยังรถดำเป็นหยัง ติดลมบ่ เอารถเกตมาซอยแล้วรถเกตมาซอยรถดำแน่ รถเกตซอยรถดำแน่เร็ว ซอยแบบใดนี่ เกตทางก่อนบ่ ใสใส โอ้รถตักดินรถตักดินเอาไปเทใส่บัดนี้ บ่เห็นซอยรถดำเลย